ฉันคือไรเดอร์ที่ผ่านทางมา จำไว้ซะ นี่พวกนายหยุดเล่นกันก่อนได้ไหมฮัลโหลเดี๋ยวก่อน นี่จะบอกว่านี่คือแหล่งรวมเหล่าไรเดอร์จากทั่วจักรวาลอย่างนั้นเหรอ เราไม่ได้เป็นแค่ไรเดอร์ที่มีสี magenta เพียงคนเดียวใช่ไหม มันดูแบบมั่วมากอะตอนนี้ทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าที่นี่เราได้รวบรวมเหล่าไรเดอร์จากทั่วทุกสารทิศ มาอยู่รวมกันแล้ว เรามานี่เราไม่ได้มาเพื่อพิทักษ์โลกแต่อย่างใด แต่เรามาเพื่อเกรียนดูแต่ละคนสิ โอ้โหโอ้ย โอ้โหเดี๋ยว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 ดูสิเราจะทำอะไรกันโอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเชื่อว่าทุกคนน่าจะไม่มีใครชนเราแน่นอน ว้าวเฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยมีแต่คนแบบเอาเอาเดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนได้เห็นไหม ไม่มีใครชนเราสักคนเลยเฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้โหโอ้โหแต่ละคน โอ้โห บอกเลยแค่นี้แค่นี้เราก็ห่าแล้วนะฮะเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โอ้มันบ้ามากฮัลโหลด้วยนะก็เชื่อเลยก่อน
ลงไปเลย
กระโดด
ลง ลงมาเลย ลงลงคูน้ำก็
Downhill downhill downhill
อืมงอ
อี โคตรเท่
อะไรวะเนี่ยโอ้โหคนกี่ กี่คนแล้วนะ
คือ คือคือมีแต่คนแบบไม่ไม่ไม่ทำ mission กันอะ มีแต่คนแบบปั่นเล่นกันหมดเลย
เล่นเล่นอย่างนี้
เออเล่นกันเอง นี่
mission คืออะไรเราไม่รู้จัก รู้แต่ความสนุก
เฮือ เฮือเฮือ
เรียบร้อย
เฮือเฮือ
ลูกขนุน
เออ
no no physics
อืมไม่ได้ชอบเกมนี้เพราะว่าทำท่าเท่นะชอบตรงที่ว่าเราสามารถทรมานตัวเองได้
เป็นยูโฟ
อืม เอาเพื่อน โอ้ชิต นี่ลีลาเด็ดโอ้โหโคตรเท่ไข่แตกหรือเปล่าเมื่อกี้ ไอ้ นี่คือไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะเนี่ย player หมดเลยร้อย
ไอ้กี่ล้านกี่ล้านคนอยู่อยู่เป็นกระจุกอ่ะ
คือ
กระจุก
คือคือถ้าบอกว่าหาห้องไม่เจอนี่คือแบบตบก็ตบกันโหลดสักสองสามทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่าง
เนี่ยอยู่ดีมีคนบอกคุณโจคุณโจผมหาห้องไม่เจอเหี้ยอะไร
โดนเป็นคำถามกี่ล้านคน
นี่ดิ
เห็นดูจุดๆเป็นล้านเลยนะ
ว่าว่าว่า
เนี่ยถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยคุณโจผมหาห้องไม่เจอมานี่ดิมาให้ตบซะดีๆ
เป็นล้าน
เออ snowboard snowmobile นี่ ซิ่งไปเลยฮัลโหล นี่ ว้า โอ้โหโคตรเท่ ชีวิตจริงนี่คือแบบตัวแตกกันไปหมดแล้วนะนะ นี่ มาแล้ว มอไซค์คู่ใจของเรานะ อ้าวเฮือโอ้โหกิจกรรมอะไรเราไม่ทำแล้วเราไปขับไปขับ snowmobile เล่น นี่ โอ้โห นี่บอกบอกได้เลยว่านี่คือไรเดอร์แบบไรเดอร์จริงๆเลยนะที่ที่เขามาเล่นกันเนี่ยไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะโอ้ยเจ๋งเวอร์ อ้าเออไข่แตกถอยไปฮัลโหล ถอยไปอย่าขวาง มาแล้ว เออเออไข่แตก ไปไปไป ถอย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  เราไป ไอ้ เออเฮือโอ้โหเฮือ อ่ะ เออเฮือโอ้เฮือ เฮือเฮือเฮือโอ้ย แตกแตกเขาเรียกอะไรเราต้องไล่ตามไล่ไล่ตามไรเดอร์พวกนี้ให้ทัน เราก็อยากรู้ว่าไรเดอร์พวกนี้เขาวิ่งไปไหนกัน เดี๋ยวนะ มันน่าจะมีวิธีที่เร็วกว่านี้นี่ไงเราล่อนได้ใช่ไหมเราติด jetpack ไป ผมเลยวู้ ว้า เย็ดเอาอ่ะ เฮ้ย โคตรเท่โอ้โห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 เกินเกินโอ้โห ลืมไปต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะ ว้าว ว้าวเจ๋ง ดิปาสทา ว้าวงัดงัดงัดโอ้ยชิต นี่เฮ้ยนี่ไงเจอเพื่อนด้วยเจอเพื่อนว้าว เพื่อนมาดีเพื่อนไปไหนตามไปด้วยตามไปด้วย อ๋อพุ่งไปเลยติดน็อต ว้าวโอ้โห วิสุดยอดเลยอ่ะตรงเนี้ย นี่คนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ที่มาอยู่วันเนี้ย สวัสดี ว้าว โคตรดี นี่เราได้เราได้เห็นทุกคนจากวันนี้เลยอ่ะสุดยอด ชอบมากชอบมาก อ๋อ นะเขาขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย เขาสวัสดี นอ โคตรเจ๋ง เฮ้ยไหนไปดูตรงนู้นก่อน ติดบูธ นอ นี่คือนี่คือคนที่แบบหล่นเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรคนที่กำลังแบบ เล่นอ่าพวกจักรยานหล่นลงมาจากหน้าผานะโอ้แบบ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองแบบบินสวนขึ้นไปดีกว่า อ๋อ เย้ สุดยอดใช้ได้ใช้ได้ บิน ว้าว สวัสดี โหคนเต็มเลยเฮ้ยต้นไม้ อุ้ยเกือบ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  ดูเพลินไปหน่อย โอ้โห เงี้ยว โหเนี่ยคนคนทั้งนั้นเลยอ่ะ สุดยอดมากอ่ะ โห โอเคแต่ที่แน่ๆคือเรา เราจะจอดยังไงดีเดี๋ยวนะโอ้โหคนเยอะแยะไปหมดเลย โคตรโหดนี่เรารอดรอดลูกว้าวเฮือ เฮือ โอ้ชิต อะไรเนี่ย วันนี้จักรยานนี่จักรยานเหรอทำไมล้อมันมาคือมาขนาดนี้ด้วยกันนะ โอ้ my god เฮ้เตรียมตัว ไป ไปแล้วฮัลโหลอย่ามาเบียด โอ้มองไม่เห็น งอเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เรา เราจะเป็นไรเดอร์ที่เก่งที่สุดในปัตตภี โอ้ ต้นไม้เอือ อ้าวเฮือ นี่ไม่มีทาง ไปต่อ โอ้โห จากที่หนึ่งเหลือที่โหลเลยมัน เฮ้ยโอเค ฮึบฮึบฮึบ โอเคเราต้องเราต้อง ย้ายตำแหน่งที่หนึ่งมาให้ได้ อ้า เฮือ พูดเร็วไปหน่อยโทษที พุ่งไปแล้ว โอเค พุ่งไปเลยลูก กระโดด โอ้โห จักรยานล้อใหญ่ขนาดนี้ยังอุตส่าห์ไอ้นั้นได้นะ เออ กระโดด นี่ลีลาเด็ด โอเค พุ่งไปเลยลูก วุ้ยวุ้ยเกือบบินตัดหน้าโอ้ชิต เฮ้ ไป อ๋อ เราต้องตามไม่ทันโหคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งไกลมากคนที่หนึ่งไกลมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ไม่ทัน โอเค โอเคไม่เป็นไร ที่สามก็ยังดีนี่เราแข่งครั้งแรกเลยเนี่ย ผมมาได้มาได้ไกลขนาดนี้เลย โอ้โหแต่ละคันแต่ละคันอย่างเถื่อนบอกเลย ใช้ได้ใช้ได้โอ้โห มันรุ่นเดียวกันหมดเลยนี่หว่าเวละ มันสายชนทั้งนั้นเลยอ่ะแต่เราเป็นเป็นประเภทแบบ shooter ไง จะรอดไหมเฮ้ยไป เร็ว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  go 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 นี่เฮือ ขาติดเฮือ โอ้โห my god แน่จริงเข้ามา เออโอ้โหเฮือสะดุด เฮ้ยนั่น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  เฮ้ยโอ้โหโอ้โหตัวตัวแทบจะจมดิน จริงเออ ไว้จ่า อีโอ้โหไข่แทบแตกใกล้ๆกันใกล้ๆกัน อยู่ไหนวะโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกำลังเลยโอ้โหกระจักรยานจักรยานกระแทกหน้ามันเกินเอ้ย อ่า เฮ้ยแต่ว่าคะแนนเรายังนำอยู่เฮ้ยนี่มัน ปิ้วนี่ไม่โดน ไม่โดนแต่เท่ชาร์จ เออแตกเรียบร้อย ล่วง เฮ้ยยังยิงไม่ได้นี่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 เบียดเบียดเบียด ชนไม่ได้เบียดไปก่อน เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยยิงจากข้างหลังอีโอ้โหโคตรเท่ เอานายมาดี โอ้ย วู้เกือบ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 หน่อยนะนี่เอาอ่ะเฮ้ยเริ่มเริ่มเข้าทางแล้วอย่างแม่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กลับมานี่ฮัลโหล get over here เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาเอาสายฟ้าไปไปไว้ที่ฐานเราก่อนเอาสายฟ้าไปขึ้น อ๋อต้องกด อาร์ บี เหรอ โอเค เรียบร้อย เราว้าเฮือ เราได้เราได้ทำประโยชน์กับทีมแล้วพอใจแล้ว เออแตกเรียบร้อย สายฟ้า drop สายฟ้า drop โหเต็มเลย ว้าวโห โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย อ้าวเฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้ตามอย่างนี้ตาม ยิงเออเรียบร้อย ล่วงไปซะเรื่อย โว้ วิ่งวิ่งวิ่งกันไปเก็บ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  โอ้ เอาแล้ว พลังเราก่อเกิด เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ เออเอาว่ะวันแล้วเราทำประโยชน์ให้กับทีมได้อย่างเต็มที่ จริงว้าวโอ้ยเพื่อนทำอีกโอ้โหตาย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 ไม่อยากรู้ว่าเป็นการแข่งขันที่โหดร้ายทารุณมากนั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริง เออเรียบร้อยวิแป๊บเดียวนะรอ ชิบไก่แล้วไอ้นี่ไอ้นี่ก็กัก ไอ้นี่ชอบกักนี่หว่าเดี๋ยว โอเคเรียบร้อย โอ๊ย เดี๋ยวละเราโดนโดนเป็นเป้าแน่นอนถอยถอย เออ เรียบร้อย เอาว่ะไอ้พวกนี้ก็ไล่แต่ยิงอย่างเดียวเลย เออ เยี่ยม มามามาเดี๋ยวช่วยเก็บช่วยเก็บเฮ้ยแย่ละอีกสามสิบวิ เราต้องทำให้ได้ วู้ โอเคเติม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  เออเอาว่ะ โอ้ยเอื้อ เอื้อโอ้ยคอหักโอ้ยเพื่อน
Four, three, two, one.
ไปแล้ว เย้ ฮ่าโอ้ยเหนื่อยว่ะ <laughs> ไม่ชอบอ่ะจริง ดีแล้วเราเราสามารถปกป้องโลกของไรเดอร์ได้อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับก็เป็นไงบ้างกับ Riders Republic นะครับบอกได้เลยว่ามันมี กิจกรรมกีฬาอะไรต่างๆเยอะมากนะฮะเราในฐานะที่เป็นหนึ่งในไรเดอร์จากทั้งหมดกี่พันคนก็ไม่รู้ที่อยู่ในอยู่ในโลกแห่งนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเราจะกลายเป็นที่หนึ่งของเราไรเดอร์ทั้งหมดให้ได้นะฮะหวังว่าคุณผู้ชมจะ ชื่นชอบแล้วก็คอยให้กำลังใจเรา ขึ้นไปสู่ number one นะฮะนะถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะฮะ Riders Republic อยากให้เราเล่นผ่านผลผจญภัยต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะนะฮะ สำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น นี่